มื้อนี้ข้อยก็เฮ็ดเด้มื้อนี้ข้อยเป็นพ่อครัวเป็นเชฟอันนี้เนี่ยแลนที่เหลือนะครับก็คือเราต้มมาแล้วสุกๆแล้วพี่น้องเอ้ยก็ใส่เคียงๆนี่แหละ
ครูไพบูลย์ถูกใจกระต่ายทำแบบนี้ ชาวเน็ตติงคลิปล่าสุด ยี่สิบสาม มิถุนายน หกห้า เรียกว่าขยับทำอะไรก็เป็นกระแสไปซะหมด สำหรับนายไพบูลย์แสงเดือน เจ้าของค่ายเพลงจัวจ้าสตูดิโอ และสามีกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร นักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดัง ที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก โดยกระต่ายได้โพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก สวมเสื้อกล้ามรัดรูปสีดำกางเกงสีดำที่เผยให้เห็นสัดส่วนโค้งเว้า แล้วโยกเต้นเบาๆในเพลงวะเอะ ด้านครูไพบูลย์สามีได้เห็นเข้ามาคอมเมนต์ทันที ว่าบะ คืนนี้ล่ะเจอแท้ เจอสามีคอมเมนต์แซวแบบนี้ สาวกระต่ายทำได้แค่ส่งอีโมติคอนรูปหัวเราะน้ำตาไหลตอบกลับ บรรดาแฟนคลับเข้ามาแซวให้ใจเย็น นอกจากคลิปนี้ที่เป็นกระแสแล้ว ต่อมาเกิดเป็นประเด็นดราม่า ภายหลังเพจ Facebook กระต่ายพรรณนิภาแฟนเพจของกระต่ายพรรณนิภา โพสต์คลิปกำลังประกอบอาหารเมนูผัดเผ็ดแลน จนสร้างความฮือฮาให้บรรดาแฟนคลับอย่างมาก หลังคลิปถูกเผยแพร่ไม่นาน สมาชิกโซเชียลบางคนไปชื่นชมว่าเป็นเมนูพื้นบ้านที่น่ากิน และอยากตามรอย ขณะที่บางคนทักท้วงว่าการทำเมนูจากแลน หรือตะกวด เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ เพราะสัตว์ประเภทนี้ถูกจัดอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง ขณะที่เพจ Facebook Red Skull Beauty Clinic ระบุข้อความว่า แลนหรือตะกวด เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ สี่สิบ ตามพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองห้าหกสอง มาตรา สิบเจ็ด ห้ามมิให้ผู้ใดครอบครองสัตว์ป่าสงวน หรือสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยมิได้อนุญาต ระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำและปรับ สำหรับแลนหรือตะกวด ทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้บรรยายลักษณะภายนอกว่า ตรงพื้นตัวเป็นสีเทาเหลืองหรือน้ำตาลเทา เกล็ดเป็นสีเหลือง หรือเป็นจุดๆ เมื่อมองผ่านอาจดูตัวเป็นสีเหลือง โดยจะชอบกินไก่ นก ปลา กบ เขียด หนู และกินได้ทั้งของสดหรือของเน่า ส่วนนิสัยจะไม่ดุเท่าตัวเหี้ย ชอบอาศัยอยู่ตามต้นไม้และว่ายน้ำ แต่ดำน้ำไม่เก่งเท่าตัวเหี้ย ปกติชอบอยู่ใกล้น้ำเช่นเดียวกัน แต่บางทีอาจพบได้ตามป่าโปร่ง และเนินเขาไกลจากลำน้ำ สถานภาพทางการอนุรักษ์ ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ จึงถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่สัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกเลื้อยคลาน หมอปลายเล่าระทึกศรีลังกาเจ้าที่แรง ท่านยมต้านไม่อยู่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกห้า สามเณรีสุทัศนา หรือหมอปลายพรายกระซิบ หลังบวชเป็นสามเณรีและเดินทางไปประเทศศรีลังกา เพื่อรอวันสอบเป็นพระภิกษุณี ในวันที่ หก กรกฎาคม โดยสามเณรีสุทัศนาได้อัดคลิป เล่าเหตุการณ์หลังเจอผี ซึ่งคาดว่าเป็นผีเจ้าที่ ว่าโดยปกติแล้ว สามเณรีและภิกษุณีที่อยู่ที่นี่ก็จะมาเคาะห้องกันปกติ แต่จะไม่เรียก ส่วนผู้ที่อยู่ในห้องจะเปิดหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ประมาณเที่ยงคืน มีเสียงมาเคาะประตู ก็ตกใจ โชคดีที่มีสติ ก็เลยไม่เปิดประตู และรอจนกว่าจะมีเสียงเรียก แต่ก็ไม่มีเสียงเรียกแต่อย่างใด ผ่านไปประมาณตีสอง ก็มีเสียงเคาะอีกรอบ ซึ่งคราวนี้เคาะแรงมาก ก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร จึงนั่งทบทวนดู ก็นึกขึ้นมาได้ว่า ลืมกรวดน้ำ เมื่อวานสวดยอดพระกันไปประมาณ เจ็ดถึงแปด จบ ลืมกรวดน้ำให้ท่าน คิดว่าท่านคงมาทวงอะไรทำนองนี้ ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ แม่ใหญ่พระภิกษุณีท่านเจ้าอาวาส ท่านอยากให้ตนย้ายมานอนห้องข้างๆ แต่เณรไม่อยากไปนอน คือไม่อยากเข้าไปห้องนั้น ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ซึ่งก็เป็นกำแพงติดกัน แล้วก็เลยได้ทดลองนำเทวรูปท่านยมขนาดสามนิ้ว ไปวางไว้ที่หน้าต่างห้องดังกล่าวก่อน ตอนเช้าเปิดประตูเข้าไปดู พบว่ากระจกหน้าต่างแตกตรงที่วางเทวรูปท่านยมเอาไว้ เลยรู้ว่าไม่ควรอยู่ห้องนั้น ก่อนตัดสินใจอยู่ห้องเดิม และตนก็ได้จุดธูปขอขมา สามเณรีสุทัศนาเล่าต่อว่า ที่นี่จะมีการจุดธูป เขาจะไม่นับจำนวน แล้วแต่ใครจะจุดเท่าไหร่ ซึ่งที่นี่ขายธูปแบบกล่อง กล่องละสิบก้าน ก็เดี๋ยวจะให้โยมพ่อโยมแม่ ซื้อธูปมาจากประเทศไทย ขนมาให้เยอะๆ เรามาอยู่ต่างถิ่น คือจะป้องกันตัวเองไม่ได้จากสิ่งที่มองไม่เห็น ใครที่บอกว่า วัดไม่มีผี มีจริง ตนก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เราอยู่ในผ้าเหลือง เราทำบุญ สวดมนต์ ก็ขอเล่าไว้ให้เป็นข้อคิดก็แล้วกัน ไม่ว่าเราจะไปวัด ไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตาม เราทำบุญสวดมนต์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณสัมภเวสี ให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี ให้ตัวเรา ให้เจ้าที่ ให้วิญญาณสัมภเวสีด้วย จะได้ได้บุญกันครบถ้วน หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อไส้อั่วยุคนได้ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดี แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ ที่สำคัญได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อผ่าน inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างของคอมเมนต์เราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดซื้อผ่านทางไลน์ได้เลยค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะส่งช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ชัวร์กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox รับรองความอร่อย ส่งถึงบ้านรวดเร็วชัวร์ค่ะ
น้องก็มีนมใหญ่ขึ้น เพราะว่าน้องเป็นคนไม่มีนม ขอบคุณที่หมอสอนนะคะ ที่ทำนมใหญ่ให้น้อง
โอลีฟตัดไหม up size หน้าอกแล้ว พร้อมลุยงานต่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกห้า หลังจากที่นางสาวอรัญญาอภัยโส หรือโอลีฟ วัย ยี่สิบสาม ปี โด่งดังมาจากใส่เสื้อแหวกอกขายขนมโตเกียวเนยกรอบ จนถูกทาบทาม จากนายประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดมาอยู่ในสังกัด มีงานในวงการบันเทิงเข้ามามากมาย ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนายห้างประจักษ์ชัยได้เผยว่าโอลิฟตัดสินใจเพิ่มขนาดหน้าอก เพราะจุดกำเนิดความดังมาจากเสื้อแหวกอก อยากมีความมั่นใจเวลาสวมใส่เสื้อผ้าออกงาน นายประจักษ์ชัยไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวกับศิลปินในสังกัด โอลิฟเผยความรู้สึกก่อนผ่าตัดว่า ตอนนี้กำลังจะหาเงินซื้อรถให้กับน้องโอลิฟก่อน หรือถ้าอยากได้ด่วนๆก็จ้างไปทำงานดีกว่า ไม่ไปค้างคืนจ้างเป็นชั่วคราว จ้างเป็นงานงานเคสเคสไป หลังจากวันนี้ โอลีฟจะหยุดรับงาน สิบ วัน ไม่ใช่ว่ารวย แต่เขามีเงินเก็บเยอะ พรุ่งนี้จะไปทำอะไรบอกก่อน ก่อนที่จะไปออกรถ กลัวมาตลอดชีวิต ใครบอกให้ทำก็ไม่ทำ ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหม ถามใจตัวเองแล้ว ทั้งนี้โอลิฟตอบว่า พรุ่งนี้ สิบห้า มิถุนายน จะไปทำหน้าอกของลีฟให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อย ให้มันมีนมกับเขาค่ะ ถามว่าหยุด สิบ วันเลยหรอ หนูกลัวมันแตก มันเคยมีเคสแบบนี้มาก่อน เราก็เผื่อเวลาไว้เฉยๆ เตรียมตัวห้ามกินอะไรหลังเที่ยงคืนไป ห้ามกินน้ำเลยจนถึงตอนเช้า เพราะเป็นผ่าตัดใหญ่ ส่วนหน้าตาก็อาจจะทำให้มันเข้ารูป เวลาถ่ายรูปออกมาให้สวย แต่ศัลยกรรมอาจจะยังไม่ได้เสริมเติมแต่งเข้าไป ถามว่าทำไซส์ไหน โอลิฟบอก สองร้อยห้าสิบห้า ซีซี เพราะว่านมโอลิฟตอนนี้น่าจะ หนึ่งร้อย โดยตัดสินใจโทรเข้าไปนัดปรึกษากับหมอสองนพรัตน์ ซึ่งเป็นผู้ up size ให้นางงามดังหลายๆคน ล่าสุดหลังจากน้องโอลีฟได้แจ้งแฟนคลับว่าขอพักงานระยะหนึ่งเพื่อเข้าศัลยกรรมเพิ่มขนาดหน้าอกซึ่งเป็นสิ่งที่กลัวมาตลอดชีวิตแต่ตอนนี้พร้อมแล้วหลังจากผ่าตัดครบเจ็ดวันน้องโอลิฟได้เข้าพบหมอเพื่อตรวจแผลและตัดไหมโดยขณะนี้หน้าอกจะยังไม่สวยเนื่องจากยังมีความบวมอยู่หากเข้าที่ก็จะสมส่วนกว่านี้ซึ่งหลังจากนี้น้องโอลิฟจะรับคิวงานต่อไปโดยมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อดีตทหารพรานจังหวัดเชียงใหม่ถูกมดแดงกัดเสียชีวิต ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า พันตำรวจโทวัฒนาพาจันลา สารวัตรสอบสวนสภ.ด่านซ้ายจังหวัดเลยได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตภายในกระท่อมท้ายหมู่บ้านน้ำแท่งตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเมื่อรับแจ้งได้ประสานไปยังแพทย์โรงพยาบาลด่านซ้ายและกู้ภัยสัจจไมตรีเดินทางไปที่เกิดเหตุภายในกระท่อมสวนเงาะพบผู้เสียชีวิตเป็นชายสภาพนอนอยู่ที่เตียงสวมเสื้อผ้าชุดทหารพรานทราบชื่อคือนายปรีชาทุมศรีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแพทย์ตรวจร่างกายไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายแต่พบบริเวณแขนขาทั้งสองข้างและทั่วร่างกายมีรอยแผลคล้ายถูกแมลงกัดจนอักเสบสาเหตุเกิดจากอาการช็อกจนหัวใจล้มเหลว สอบถามนางสวัสดีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าว่าสามีเป็นทหารพรานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ขอออกจากราชการก่อนเกษียณและช่วงสองเดือนที่ผ่านมาไปหารังไข่มดแดงและถูกมดแดงกัดตามร่างกายและแขนขาจนเกิดอักเสบเป็นแผลผุพองมานานสองเดือนไปหาหมอเพียงครั้งเดียวจากนั้นสามีก็ไม่ไปหาหมออีกจนเมื่อวานสามีนอนที่กระท่อมและตอนเช้าได้เอาข้าวไปให้ก็พบว่าเสียชีวิตแล้วจึงรีบแจ้งตำรวจ ทั้งนี้สามีของตนปกติเป็นคนสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยและไม่ดื่มเหล้า ส่วนทางญาติไม่ติดใจการเสียชีวิตจึงมอบร่างให้นำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป จากข่าวการเสียชีวิตจากการถูกมดกัดเคยปรากฏเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดน่านซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยเพียงสิบเอ็ดขวบถูกมดตะนอยหรือที่ชาวบ้านจังหวัดน่านเรียกว่ามดวัวกัดที่แขนในขณะที่เด็กหญิงไปหาพ่อแม่ที่บ้านสวนระหว่างที่กำลังช่วยพ่อทำสวนอยู่ทางพ่อแม่เอายาหม่องทาคิดว่าไม่น่าเป็นอะไรจึงพากันกลับบ้านแต่วันรุ่งขึ้นจันทร์ที่สองพฤษภาคมน้องรู้สึกปวดบริเวณแผลที่กัดและปวดหัวอาเจียนจึงนำส่งโรงพยาบาลน่านทางแพทย์ให้ยาแล้วกลับมารัก อิดิต ทางแพทย์ให้ยาแล้วให้กลับมาพักผ่อนดูอาการที่บ้าน ต่อมาช่วงบ่ายวันอังคาร น้องมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลน่านอีกครั้ง แพทย์นำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน ทำการปั๊มหัวใจช่วยชีวิตตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเวลาประมาณ เก้านาฬิกาวันต่อมา แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ เพราะพิษเข้าสู่หัวใจน้อง เป็นเหตุให้เสียชีวิตลง ด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอย่างรุนแรง ลูกค้าอุดหนุนร้านสุกี้ห่อผัก แม่ค้าแซ่บเกินต้าน ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า ผู้ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก ชื่อสุทธิดาสุทัศน์ โพสต์คลิปวิดีโอ นาทีของหญิงสาวรายหนึ่ง ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดเรียกลูกค้า ให้เข้ามาใช้บริการซื้อสุกี้ห่อผัก โดยหญิงสาวรายนี้สวมเสื้อสีดำ ที่เสื้อเว้าแหวกบริเวณตรงกลาง สามารถเห็นบางส่วนของหน้าอกของหญิงสาวทั้งสองข้าง ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด ที่ปัจจุบันการค้าขายแข่งขันค่อนข้างสูง ดังนั้นหลายร้านจึงต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดกับสถานการณ์ข้าวของที่แพงขึ้น และระบุแคปชั่นว่า ฝากร้านจ้า สุกี้ห่อผักเพชรบูรณ์ จากโพสต์นี้เกิดเป็นกระแส ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบนางสาวสุทธิดาสุทัศน์เจ้าของร้าน โดยร้านดังกล่าวเปิดขายสุกี้ห่อผัก อยู่ที่สระกลางเมืองเลขที่ ห้าสิบหกทับหนึ่ง ถนนกลางเมืองพัฒนา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดขายตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา ไปจนกว่าของจะหมด เมนูที่ทำขายเป็นสุกี้ห่อผัก ขายชิ้นละ ห้า บาท ถ้าเป็นชุด ชุดเล็ก ห้าสิบ บาท ชุดใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เจ้าของร้านเปิดเผยว่า ร้านแห่งนี้เปิดมาได้ หก ปีแล้ว ยอดขายดี แต่ตนอยากจะเพิ่มยอดขาย จึงจ้างน้องเข้ามาช่วยงาน ผลแค่หนึ่งเดือน มีลูกค้าวัยรุ่น แห่มาอุดหนุนเพียบ ทำแทบไม่ทัน แต่ถ้าวันไหนน้องเขาไม่มา ลูกค้าก็จะถามหา ส่วนน้องเขาเป็นนักศึกษากำลังเรียนอยู่ น้องเขาใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน มาหารายได้พิเศษ เป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารอยู่ร้านข้างๆ แต่หลังจากลูกค้าในร้านน้อยลง ก็จะมาช่วยขายสุกี้ห่อผัก ด้านนางสาวเข็มจิราบุญเลิศอายุ ยี่สิบ ปี พนักงานร้านขายสุกี้ห่อผัก เล่าให้ฟังว่า ตนมาทำงานช่วยร้านนี้ได้หนึ่งเดือนแล้ว จริงๆ ตนอยู่ร้านข้างๆ เขาเป็นญาติกัน คือถ้าร้านไหนคนเยอะ ตนก็จะเดินมาช่วย ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นผู้ชาย ส่วนใหญ่จะถามตนว่า เรียนอยู่ไหน ทำงานแล้วหรือยัง อย่างไรก็ตามนางสาวพรพิมลศรีสุข อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีลูกค้าประจำ กล่าวว่าตนเป็นลูกค้าของทางร้านนี้มานานแล้ว เพราะติดใจในรสชาติ คือถ้ามีโอกาสเข้ามาในตัวเมือง ก็จะแวะมากินตลอด เพราะติดใจในรสชาติ ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อหมูแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะ รสชาติอร่อยมาก และที่สำคัญยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อผ่าน inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือจะสั่งผ่านทางลิงก์ไลน์ที่เราปักเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้ชัวร์นะคะ กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือสั่งซื้อผ่านทาง inbox ได้เลยค่ะ